ในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา นักศึกษากศน.ทุกตำบลของอำเภอราษีไศลต่างพากันเดินทางมาร่วมงานมหกรรมวิชาการกศน.หรือมหกรรมกศน.ณ ห้องประชุมอำเภอราษีไศล
คุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดโครงการจัดแสดงผลงานทางวิชาการและวิชาชีพกศน
การสอบแข่งขันวิชาการ การแสดงและจำหน่ายสินค้าจากโครงการส่งเสริมอาชีพของนักศึกษากศน.ทุกระดับ การจัดประกวดโครงงานที่นักศึกษาคิดค้นขึ้นเอง ลงมือปฏิบัติเอง ความกล้าและความสามารถได้ถูกปลดปล่อยบนเวทีการแสดง เช่นการตำส้มตำลีลา การเล่านิทานพื้นบ้าน เพื่อสืบสานศิลปะชาวอีสานกิจกรรมต่างๆในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของนักศึกษา ในเชิงความรู้ ความสามารถ และรางวัลของผู้ชนะ
แก่ท่านประธานนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากกศนของเรานะคะ
สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่ารางวัลนั่นก็คือความรู้สึกดีๆ มิตรภาพที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน การได้พบเพื่อนต่างวัย การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่มีค่ามีความสำคัญในการประกอบอาชีพเพื่อการดำรงชีวิตของตัวนักศึกษาเอง
สุทธิโรจน์อินทเสน
จอนคนโก้ นักข่าวพลเมือง กลุ่มสื่อเสียงคนอีสานจังหวัดศรีสะเกษรายงาน